ค่เราเราเรารู้เร yep <ma hmm. ื่องแรกๆเลยเนาะเพราะว่า yeah พ uh, <th anyway> no cool ี่พี่อ้อยพี่อ้อยก็จะแบบเหมือนตัดบอกตลอดเลยนะค่ะก็จริงๆเรามีความเรามีความเชื่อกันว่าพี่ออมจะแข็งแรงแล้วก็กลับมาทำงานละครนะคือคือหนูอ่ะจะส่งไลน์ไปส่งเรียนในไอจีทิงทิ้เรื่อยเลยนะคะแต่ว่า พี่อ่อนเขาไม่ค่อยตอบแล้วเราก็ก็เลยแบบว่าส่งสารไปทางเพื่อนๆเราว่าฝากบอกด้วยนะอะไรอย่างงี้ค่ะเพื่อนๆก็บอกว่าหนูหนูพี่ออกเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบว่าอะไรเพราะเหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยถึงเราเราก็ยังส่งกําลังไปไปให้พี่อ่อเรื่อยๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราก็เชื่อกันมากๆว่าพี่ออกจะกลับมาถึงแก็ได้มีโอกาสวิดีโอคอลคุยกันครั้งหนึ่งคเขาก็บอกว่า พหายแล้วอะไรเงี้ยโอเคก็เท okay, ี okay, ่คนน่้รัลครับควัมสัไปเท่ไปร้องไหเลย องง่ายก็ก็คือคือหนูกับพี่๋อมกับไหมกับพี่๋อมวนเดียก็จะสนิทกันเพราะว่าเราถ่ายละครด้วยกันแล้วก็ละครนึงเราใช้เวลาถ่ายทํานานเนอะแปดเก้าเดือนแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเงี้ยค่ะของหนูก็คือหนูทงานกับพี่๋อมมาห้าเรื่องอือเพราะมันก็สิ่งที่เราอยากจะบอกเลยคือพี่๋อม เป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะเวลาอยู่ในกองถ่ายคือพี่อ่อมจะชอบชอบทําความดีแล้วไม่ให้คนดีด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างเช่นว่าแบบเขาจะชอบไปให้เงินสวัสดิการทุกวันเวลาพันโดยที่ห้ามให้ใครบอกว่าแบบเงินมาจากกองน้าแบบว่าเรียนที่งานอะไรอย่างนี้ค่ะแต่หนูชอบแสละนะคะหนูก็จะแบบไปเป่าประกาศว่าแบบทุกคนเงินพี่อ่อมน้อะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็คือพี่ออมอะ่ะก็จะได้ละครยอดเยียเยอะที่มันจะต้องแบบ ตาแอดอะไรอย่างเงี้ยอติปาหรือแม้กระทั่งแม่อายส่ื่นที่แบบต้องอยู่กับซีนที่หนูต้องร้องไห้ดราม่าหลายๆชั่วโมงเยงค่ะคือไม่ว่าเราจะช้าหรือว่าเราจะร้องไห้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่วันที่หนูเข้าวงการวันแรกๆเลยคือก,ก,กับเรื่องพวิภบอ่ะค่ะ จนมาถึงวันที่หนูโตขึ้นอะคือพี่อ๋อมดูแลหนูเหมือนเดินทุกอย่างคือเขาน่ารักตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูจะเป็น้นุนในวันนี้ไหมแต่ว่าพี่อ๋อมก็ให้ความน่ารักแล้วก็ความเมตตากับหนูตั้งแต่วันนังนลยค่ะแล้วก็เราจะเห็นว่าพี่อ๋อมก็จะเป็นแบบนี้กับทุกคนน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้าวงการมาพี่อ๋อมเขาไม่ได้แบบเลือกว่าเฮ้ยเธอแบบเป็นเด็กใหม่นะหรืออะไรคือเขาหน้ารักกับคนเขาเข้ากันรวมถึงเราจะเห็นบ่อยมากๆเลยว่าแบบพี่อ๋อมเขาจะเป็นคนที่ให้ควาาามมนน่รัักกบทีง ทุกๆคนนะฮะในการที่จะแบบไปเล่าให้ฟังว่าคนอยากทําจมูกก็ให้ตังคทำจมูกคือเขาไม่อยากทำหรอกมันมีทีมงานเมื่อก่อนละครด้วยกันคือเขาจะแบนไนีพี่ผมก็บอกอ่ะเอาเงินไปทำจมูกครับคือเดินไปบางเห็นบางคนมือถือเก่าเงี้ยเขาก็ซื้อมือถือให้คือเขาน่ารักมากใช่คือใครที่เคยคุยกับเขาเคยทํางานร่วมกับเขาไม่ว่าเป็นนักแสดงหรือทีมงานคือก็จะหลงรักเขาทุกคนผมไม่แปลกใจเลยว่าทําไมวันเนี้ย เพ่อนเยอะมากชิมงานมาหมดเลยไม่ได้มีโอกาสไปอกลาไม่ได้มีโอกาสเลยครับเพราะก็ไม่อยากให้เราเห็นเขาวันนี้ปุ๊กปูกยังถามผมเลยว่าไหมเธอว่าถ้าถาเพราะว่าถ้าเธอเธอไม่อยู่จะมีคนมาเยอะแบบนี้ไหมคือก็ดีใจแทนเคือหนูหนูรู้สึกว่า ถ้าพี่ออนมองออกมาเขาก็จะรู้ว่าสองปีที่เขาต่อสู้อะค่ะเขาไม่ได้สู้คนเดียวค่ะทุกคนก็ส่งกำลังใจมากมายให้กับเขาอะค่ะเพราะว่าความดีที่ความน่ารักที่เขาหว่านไว้กับโลกใบนี้อะค่ะมันเยอะมากพอที่วันนี้ทุกคนจะรวมตัวกันมาที่จะมาบอกเขาว่าเอ้ยทุกคนรักเราก็แบบส่งกำลังใจที่ออกเดินทางไปบนสวรรค์ ็ขอให้พี่ออมไปสูก่กปกติไปอยู่สวคญนะครับพี่เทิยนหนูว่าความดีของพี่อ่อมความน่ารักแล้วก็ผลงานที่พี่ออมตั้งใจทุกๆเรื่องนะค่ะมันจะอยู่ในใจของพวกเราไม่ว่าจะเป็นแฟนละครหรือว่านักแสดงทีมง,งานรวมถึงเบื้องเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าทุกคนค่าหของ ความรู้สึกที่ได้เป็นดังเตอี่ออกมาค่ะค่ะเรื่องนี้มันเป็นความผูกพันกันแบบที่คือหนูหนูหนูขอบคุณค่ะที่หนูเริ่มต้นมาบาพี่อ๋อเพราะในความน่ารักของเขามันทําให้เรากล้าที่จะผิดหรือว่ากล้าที่จะรอเพราะว่าถ้าเราไปเจอแบบบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีความเมตตาเราแบบนี้ค่ะก็อาจจะแบบ เราต้องร้องไห้ตลอดเนาะสมัยก่อนละครทุกเรื่องมันต้องร้องไห้อะคะ่ะแล้วพี่อ๋อมก็เป็นคนหนึ่งที่พี่อ๋อมจะพูดกับหนูตลอดว่าเฮ้ยปุ๊กไม่เป็นไรพี่ก็ทําไม่ได้เหมือนกันคือพี่อ๋อมเขาจะพูดที่ทําให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ผิดนะถ้าหนูจะร้องไห้ไม่ได้หรือว่าหนูจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่อ๋อมก็จะแบบปุ๊กเรามาทําเรื่องนี้ให้ดีไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่อ๋อมจะเป็นคนที่คือบทบทละครไทยอะคะ่ะส่วนใหญ่ก็คือบทนางเอกอะมันจะค่อนข้างเด่นมากๆ ส,สิ่งที่หนูสัมผัสได้กับพี่ออมแล้วอยากจะชืช่นชมพี่ออมจริงๆคือพี่ออมไม่ไม่เคยมีความรู้สึกอิจฉาเลยคะแล้วเขาก็พร้อมที่จะเป็นซัพพอร์ตที่ดีมากๆของน้องแล้วจริงๆความน่ารักของเขาที่เขาเป็นซัพพอร์ตที่ดีอ่ะมันทําให้งานของเราอะออกมาดีทุกๆงานคือหนูมั่นใจเลยว่าถ้าหนูไม่มีพระเอกที่น่ารักแบบพี่ออมก็จะไม่มีทุกลุมในวันนี้เหมือนกันค่ะขอบคุณความน่ารักที่แบบพี่ออมแบบซัพพอ,อร์ตหนูมาตลอดลย่นี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ 好。啊啊啊